กับลมหายใจนะ สติรู้ลม
อยู่ อยู่กับลมหายใจก็อยู่ได้บ่ถึงครึ่งนาทีค่ะ มันก็ไปแล้วใจเนี่ย
อ๋อ
อืม มัน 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 มันเป็นจั่งซั้น จั่งว่าหนูว่า หรือว่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันบ่เป็นใจ
อืม อ๋อ
ก็เลย ก็เลยคิดว่า เออ คันเราไปอยู่หม้อง
เออ มันคิดหลายตัวนั้น
อือ จั่งซั้นคิดหลายเดะเนาะ
<laughs> มันคิด มันพาคิดตัวนั้น
เออ คิด
เออ
ค่ะ อุ๊ย เอาแม่ อันเฮ็ดจั่งใดนี่
ตรงนั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เอางี้เดี๋ยวแม่น้อยจะฝึกให้นะ จะฝึกให้ฝึก
ให้ฝึกเลยบ่จ้ะ
ฝึกให้สติอยู่กับลมหายใจก่อนเนาะ
ค่ะ
เออ บ่ต้องคิดหยังตอนนี้
มันสิอดคิดได้บ่ล่ะ
วางความคิด วาง
อัน
เป
ความคิดเราก่อน
เออเพิ่นเพิ่น เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เออ
เคยอันนี้มาเนาะ
อืม ค่ะ
เปมาเฮ็ดนำ
ถึง
นำเด้อล่ะเด้อ
ถึงถึงจะมีอิหยังอยู่รอบข้างก็ไม่ต้องไปสนใจ
จ้ะ
เพิ่นว่าเนาะ
ใช่ใช่ ๆค่ะ
จ้ะ เคยได้ยินมา
เออ เอาสติมาไว้กับลมหายใจก่อน หายใจเข้า หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธนี่ เอาลมหายใจกับคำบริกรรมแนบไว้นำกัน ในขณะเราหายใจเข้านี่ ให้ใช้คำบริกรรมว่าพุท หายใจออกให้ใช้คำบริกรรมว่าโธ เนาะ เอาแค่นี้ ให้คิดถึงพุทโธ แทนการคิดถึงอย่างอื่นก่อน เราไม่ต้องไปคิดถึงอย่างอื่น เออ จุดอุณาโลมเนี่ย จุดอุณาโลมที่กระดานหน้าผากเนี่ย คืออาการปิติ อาการปิติเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากการที่เรานี่มีสติอยู่กับลมหายใจ เราต้องเอาสติมาไว้กับลม จดจ่อไว้กับลมหายใจก่อน อืม เนาะ ค่ะ เออ อ่ะ ลองเหลือบตามองที่ปลายจมูก ค่ะ อย่าเพิ่งหลับตานะ อ่ะ ทำเลยนะ ทำเลย
เปเฮ็ด
จ้ะ
เฮ็ด
เปมานั่ง
<chuckles> อ่า เหลือบตามองที่ปลายจมูกเนี่ย เนี่ย มอง ค่ะ
อืม
นั่งตามสบายเลยค่ะ นั่งขัดสมาธิก็ได้
นั่งขัดสมาธินั่งก็ได้
ค่ะจะได้จ้ะ นั่งขัดสมาธิก็ได้ จะได้สบายสบายเนาะ ค่ะ เอาท่าสบายเลยค่ะ เหลือบตามองที่ปลายจมูกค่ะ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ในขณะที่เราหายใจนะ หายใจไปเรื่อยๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออกไปเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่เราหายใจเข้าเนี่ย ให้เราสัมผัสกับลมหายใจเราได้ด้วยนะ อย่าหายใจเบาจนเกินไปนะ ถ้าเราหายใจเบาจนเกินไปเนี่ย เราจะจับลมหายใจเราไม่ได้นะ ถ้าเราจับลมหายใจเราไม่ได้เนี่ย มัน มันจะ มันจะเกิดเป็นความคิดค่ะ ค่ะ ให้หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ค่ะ ให้ใช้คำบริกรรมนี้ไปเรื่อยๆ กับ มีกับสติ กับลมหายใจเข้า ในลมหายใจออกนะ ค่ะ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกมา สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ ค่ะ ลมหายใจเราเนี่ยจะผ่านตั้งแต่ปลายจมูกถึงโพรงจมูกและถึงกระดานหน้าผาก หายใจเข้าพุท ค่ะ ความรู้สึกนะ ลมหายใจเนี่ยมันจะผ่านตั้งแต่ปลายจมูกถึงโพรงจมูกแล้วมันดัน จะถึงกระดานหน้าผากนะ ความรู้สึกนะ มันจะเป็นตึงๆ มุบๆ มุบๆ ที่กระดานหน้าผากค่ะ ค่ะ หลับตาค่ะ หลับตา ค่ะ ให้สติรู้ลมหายใจไปเรื่อยๆ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ถ้าความรู้สึกยังไม่ถึงกระดานหน้าผากให้หายใจเข้าไปลึกๆ ค่ะ ผ่อนลมหายใจออกมา มันจะเป็นอาการตึงๆที่บริเวณกระดานหน้าผากนะ หรืออาการมึบๆที่บริเวณกระดานหน้าผาก สติเอาไว้กับลมหายใจนะ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธไปเรื่อยๆ เห็นความคิดผุดขึ้นมา ไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งต่อในความคิดนะ เอาสติมากลับมาไว้กับลมหายใจนะ พอสติเรามาอยู่กับลมหายใจเนี่ย กระแสของการปรุงแต่งก็จะถูกตัดขาดนะ เอ่อ ความคิดนั้นก็จะดับลงค่ะ ถ้าความรู้สึกปิตินะคะ ยังไม่ถึงจุดอุณาโลมคือกระดานหน้าผากให้หายใจเข้าไปลึกๆ อืม ผ่อนลมหายใจออกมาค่ะ ถ้าความรู้สึกปิติที่จุดอุณาโลมเกิดขึ้นแล้วนะคะ มีอาการปิติที่จุดอุณาโลมคือกระดานหน้าผาก เราก็ความรู้สึกนั้นไว้ที่กระดานหน้าผากเลย ค่ะ ส่วนสติให้อยู่กับลมหายใจ ในลมหายใจเข้า ในลมหายใจออกไปเรื่อยๆ เราใช้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่นะคะ อืม เป็นเครื่องอยู่ของใจเรา เป็นที่พักใจเรานะคะ เป็นหลุมหลบภัยนะคะ หลุมหลบภัยเนี่ย หลุมหลบภัยของความคิดแล้วก็อารมณ์นะคะ เมื่อมีความรู้สึกหรืออารมณ์ขึ้นมาแรงๆนะคะ ให้กลับมาอยู่กับลมหายใจนะคะ ค่ะ ให้เอาสติเนี่ยกลับมาไว้กับลมหายใจนะคะ เราไม่ต้องเข้าไปคิดปรุงแต่งต่อในความรู้สึกที่มันกำลังพุ่งขึ้นมา อารมณ์ที่มันพุ่งขึ้นมา หรือความคิดต่างๆที่มันผุดขึ้นมานะคะ เราตัดกระแสของความคิด ตัดกระแสของอารมณ์ แล้วก็ตัดกระแสของความรู้สึกพอใจไม่พอใจด้วยสติกลับมาอยู่กับลมหายใจเรานะคะ สภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา มันก็จะเป็นสภาวะเพียงแค่เกิดแล้วก็ดับนะ สัญญาต่างๆเกิดจากความคิดนะคะ ถ้าเราไม่คิดค่ะ สัญญานั้น หรือในอดีต สิ่งที่เป็นอดีตมันก็จะไม่ผุดขึ้นมาในใจเรา ได้ยินเสียง ได้กลิ่นนะคะ เราไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งในสิ่งที่เราเข้ามากระทบสัมผัสเรานะคะ เอาสติมาไว้ที่ลมหายใจอย่างเดียวนะ สติมาไว้กับลมหายใจเข้าในลมหายใจออกไปเรื่อยๆนะ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ค่ะ ลืมตา ค่อยๆลืมตานะ พอจะอยู่กับลมหายใจได้ใช่ไหม
อยู่ได้นิดหน่อย
อยู่ได้เออๆ นั่นๆๆ นิดหน่อยก็ยังดีเนาะเออ
ค่ะ
ให้เรารู้หลักรู้วิธีในการที่จะอยู่ ใช้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่
เรา เราทำแบบนี้ไปตลอด
ใช่ๆๆ เนี่ย คุณแม่นั่งอยู่ที่บ้านนะ นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ต้อง ช่วงที่เราไม่ได้ทำหน้าที่การงานอะไร ให้เราลืมตาก็ได้ ลืมตาแล้วก็เอาสติมาไว้กับลมหายใจเรานะ เห็นความคิด ตัดกระแสความคิดกลับมาอยู่กับลม ไม่เข้าไปปรุงแต่งกับความคิดนะ
อืม
เห็นความรู้สึกพอใจไม่พอใจกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ บ่ต้องเข้าไปปรุงแต่งมัน บ่ต้องเข้าไปคิดตามมัน ให้กลับมาอยู่กับลม
เราต้องตัดออกหมดเลย
ใช่ใช่
ถ้าเรายึดตัวนี้เป็นหลัก
ใช่ ค่ะ เอาสติเนี่ยมาไว้กับลมหายใจเลย ค่ะ
แต่อันมีมีอยากถามอันนึงแต่ถ้าถ้าเรานั่งไปนั่งไปเหมือนตัวเราโยกมันคืออะไร
อืม มันเป็นความรู้สึกแค่นั้นเองค่ะคุณแม่
บอก
ถ้าคุณแม่อยากให้มันหาย คุณให้คุณแม่ลืมตา
บอก
ลืมตาขึ้นมา พอเราลืมตาแต่สติอย่าให้หลุดจากลมหายใจนะ
อืม
คือยังไงเนี่ย เน้นที่สติรู้ลมหายใจ สติรู้ลมหายใจเข้าในลมหายใจออก แต่ถ้าเราหลับตาอยู่นะ มีความรู้สึกว่ามันโยกนะ มีความรู้สึกว่ามันโยก อาการโยก ให้คุณแม่ค่อยๆลืมตา
อืม
แต่สติให้อยู่กับลมหายใจเหมือนเดิม สตินะ อย่าให้หยุด อย่าให้หลุดจากลม พอเราลืมตาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันเป็นแค่ความรู้สึกที่มันโยกแค่นั้นเอง
อืม อืม
แต่บางคนก็โยกจริงๆนะ บางคนก็โยกจริงๆ
อืม
โยกไปโยกมา
อืม
เราก็ค่อยลืมตา อาการโยกก็จะหายไป
อืม
ค่ะ เอ่อ อาการต่างๆ ความรู้สึกต่างๆเนี่ย สมาธิเนี่ย การทำสมาธิด้วยอานาปานสติเนี่ย สามารถทำได้ทั้งหลับตาลืมตา
อืม
แล้วก็ทำได้ทุกอิริยาบถค่ะคุณแม่ เดินอยู่ก็ตามนะ เดินทำงาน ทำนั่นทำนี้อยู่ สามารถเอาความรู้สึกไว้ที่จุดอุณาโลม นะ เอ่อ
หมาย หมาย <coughs> หมายถึงเรา
แล้วก็
ดู
เพ่ง เราเพ่งอยู่ตรงนี้เหรอ
ดูอายุก็ยังไม่เยอะทำไมถึงได้มาทำอย่างนี้ได้
ความรู้สึกค่ะ ค่ะ <laughs> ใจไงคุณแม่ ใจ
อ่า
เออ
กี่ปีแล้วขอโทษนะคะ
ค่ะ
อายุกี่ปีแล้ว
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ค่ะ
มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่อายุกี่
โอ้นั่นน่ะ สัมภาษณ์เลย <laughs>
อ่าสัมภาษณ์เลย <chuckles>
เออ เออ นะ ให้อยู่กับลมหายใจตัวเอง <chuckles> หยุดคิด
ก็เลยเออหยุดคิดก็เลยว่าเอาดีจังมีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้
<chuckles> เออ ค่ะ ค่ะ
เออ
อะฮะ
เราเราอยากมาแต่ว่าเรายังมาไม่ได้
อะฮะ นั่นๆ
แล้วอันนี้ทำไม
ๆความคิด ติดความคิด
เอออันนี้มีโอกาส
อันนี้ถ้าไม่คิดก็อยู่ได้เนี่ย เห็นไหม เขาไม่คิดอะชวนปุ๊บอยู่ปั๊บเลย
อืม อ่า
ไม่ต้องคิด ถ้าคิดแล้วไม่ได้อยู่น่ะ
เออไม่ได้อยู่
มันจะหาเหตุผลค่ะ
เอา
หาความลงตัวด้วยความคิดบ่ได้ ถ้าหยุดคิดน่ะลงตัวทันที
อืม อ่า
<laughs>
อันนี้นี่เตรียมเสื้อผ้ามาแล้วนะนี่ใส่กระเป๋าไปตามหาก่อนวันนี้ตามหาวัดก่อน
<chuckles> ย้าน ย้านบ่เจอวัดว่าซั้น
อ๋อ
ว่า
ย้านบ่เจอวัด
อะฮะ
กลัวไม่เจอกลัว
แล้วเมื่อกี้อยู่กับจุดอุณาโลมได้ไหม?
ยังไม่ได้ค่ะ
อะฮะ
ยังไม่ได้ คือการ การที่เราจะเพ่งอยู่นาน คือเราเพ่ง เพ่งไว้ตรงนี้เหรอคะเพ่งความรู้สึกไว้ตรงนี้เหรอ?
มันเป็นความรู้สึกไง น่ะ เหลือบตามองที่ปลายจมูกสิ แล้วหายใจเข้าไปลึก
อือฮึ
ๆ ผ่อนลมหายใจออกมา หายใจเข้าไปลึกๆ น่ะ ลมหายใจเรามันจะผ่านตั้งแต่ปลายจมูกถึงโพรงจมูก ขึ้นมาถึงกระดานหน้า
อ
อ๋อมันจะขึ้นมา
ผาก
ื
ตรงนี้มันก็จะ
อืม
ม
จะมีความรู้สึก
ค่ะมันรู้สึกเย็น
จะอ๋อนี่นั่นนั่น
ๆที่กระดานหน้าผาก
อา
นั่นคือความรู้สึกตรงนี้
อา
อ๋อ
เราเข้าใจว่า
อืม อืม คือ
เออ
เออ
คือคือให้ความรู้สึกที่ว่าเราหายใจเข้าว่ามันอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ แล้วมันจะมีอาการปิติด้วยใช่ไหม?
อื
เออ จะมีขนลุกใช่ไหม?
ม อื
เออ นะเขามีขนลุกขึ้นมาด้วยค่ะ
ม ๆ ๆ ๆ อื
อาการปิติค่ะ
ม
เราเราก็เราก็คิดหาอยู่ว่ามันจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เออ เออ หายใจเข้าไป อะทำอีกทีสิ
อ๋อ
หายใจ หายใจเข้าไปลึก ๆ ผ่อนลมหายใจออกมา
นี่หายใจได้แล้วนี่เห็นไหมทำลึกได้
หายใจเข้าไป หายใจเข้าพุท
ยาวๆได้
ผ่อนลมหายใจออกมา อือฮึ เนี่ยความรู้สึกเย็น ๆ ตึ้ม ๆ เนี่ยมันจะขึ้นมาที่กระดานหน้าผาก
ใช่ๆ ๆ ใช่ ๆ อ๋อ ให้เราจับความรู้สึกตรงนี้
อา ค่ะนั่นแหละ ๆ เนี่ยมีอาการ
ค่ะ
กระแสของปิติขึ้นมาด้วยนะ
อื ม
ขนลุก แล้วขนลุกนะ อืม อืม
อ๋อ นี่ไม่ไม่
อืม
ไม่เข้าใจนะเนี่ยถ้า ถ้าไม่ได้มานั่งคุยแบบ
อ๋อ
ใช
นี้ก็ไม่รู้
่
เพราะว่าดูคลิปของ ของแม่น้อยที่สอนคนนะ
ค่ะ
เอ๊ ทำไมเราทำไม่ได้ ทำไมเราทำไม่ได้
มัน มันจะสงสัย
ก็ฝึกตามอยู่นะฝึกตามแต่ไม่ได้สักที <chuckles>
อะฮะ อะฮะ เออ บางทีมันต้องมาจี้กันตัวต่อตัว
อื
อย่างเงี้ยค่ะว่าบางคนมัน
ม ๆ ๆ
อ่า บางทีเรา เราฟังเนี่ย เราก็จะทำไปตามความคิดเราเนาะ เราฟังอยู่
อือฮึ
ฟังเราก็มาพิจารณาคิดไปตาม ไปตามในสิ่งที่เรา เราว่ามันน่าจะเป็นอย่างงี้ มันน่าจะเป็นอย่างงี้ เราก็ทำไปตามความคิดเรา
ใช่ใช่ค่ะ
เอ่อ แต่ถ้าเรามาสนทนากันตัวต่อตัว อย่างเงี้ย เราก็จะ เราก็จะได้จี้ให้ว่า เออ ให้ทำอย่างงี้นะ ความรู้สึกมันจะเป็นอย่างงี้นะ อาการมันจะเป็นอย่างงี้นะ อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยก็เลยว่า
ค่ะ
โอ้ ถ้าเรามีโอกาสเราจะต้องไป
อืม
ที่วัดนี้ให้ได้
อืม อือ ๆ
ทำธุระเรื่องพ่อ พ่อเสียค่ะ ที่มาเนี่ยทำอะไรเสร็จแล้วก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะถึงได้ <chuckles>
อา อา พอเข้าใจหลักนะ
ค่ะ
คุณแม่ล่ะเป็นไง
เข้าใจ
ได้ไหม?
มาฟังแล้วถึงถึงรู้
ไม่จุดอุณาโลมได้ไหม
ค่ะ
ได้ไหม?
ยังยังยังค่ะ
อา เอาทำ <chuckles> แม่
อ๋อ ยังยังไม่ได้เลยเพราะว่าก็เลยมีมีข้อสงสัยว่าเออหายใจเข้าหายใจออกได้ยินไอ้คุณแม่พูดอ่าว่ามันจะนึกขึ้นมาเอ๊ะมันจะมันจะนึกแบบไหนนะ
นี่ปลายจมูกค่ะ ถึงโพรงจมูกถึงกระดานหน้าผาก อาเอาแม่ลองหายใจเข้าไปสิ
เราก็
หายใจเข้าไปลึก ๆ ผ่อนลมหายใจออกมา หายใจเข้าไป หายใจเข้าพุท ผ่อนลมหายใจออกมา อืม
เพราะว่าหายใจอย่างอย่างที่คุณแม่เนี่ยหายใจลึกได้แล้ว
อา
หายใจลึกหายใจใหญ่ได้แต่เรายังหายใจสั้นอ่า
นี่หายใจ ขเข้าไปตรงนี้ ค่ะ หายใจเข้าไปตรงนี้ แต่พอความรู้สึกที่จุดอุณาโลมมันถึงแล้วนะ ก็หายใจธรรมดาทีนี้น่ะ
อื
หายใจนี่ตั้งแต่ถึง
ม
ถึงโพรงจมูกก็พอ เนี่ย หายใจให้ ให้เป็นจังหวะ ให้เป็นจังหวะหายใจของ ของ ของตัวเองแล้วมันจะพอดี คือให้ปรับลมหายใจเราเนี่ยกับสติ กับลมหายใจ แล้วก็ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น การรู้ลมเนี่ยให้มันพอดี ๆ กัน เออ ค่ะ มัน มันจะได้ไม่อึดอัด อืม เวลาหายใจเนี่ย มันคือมันจะได้ไม่อึดอัด เออ นั่นแหละ เราก็อยู่อย่างงี้แหละ อยู่กับลมหายใจเราอย่างงี้แหละ ค่ะ ตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะ ตื่นนอนปุ๊บ สูดลมหายใจเลย ผ่อนลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกไปเรื่อยๆ สัก สามสี่ ครั้ง ความรู้สึกที่จุดอุณาโลมขึ้นมา แล้วก็ลุกขึ้นมาทำภารกิจหน้าที่เรา อ่า เดินไปเดินมา แล้วก็อยู่กับจุดอุณาโลมได้ เอาความรู้สึกไว้ที่จุดอุณาโลมเลย ถ้าความรู้สึกที่จุดอุณาโลมหาย กลับมาอยู่กับลมหายใจใหม่
อื
กลับมาอยู่กับลมหายใจใหม่ พออยู่กับลมหายใจแล้วเนี่ยความรู้สึกที่จุดอุณาโลมขึ้นมาแล้วก็อยู่กับจุดอุณาโลมได้แล้วก็อยู่กับลมหายใจก็ได้ให้วนกันอยู่ระหว่างจุดอุณาโลมแล้วก็ลมหายใจ คือเอาสติไว้กับกายนะสติแน่ไว้กับกายอย่าให้มันไหลไปตามความคิด ตามความรู้สึกตามความคิดตามเสียงตามกลิ่นตาม สิ่งที่เข้ามากระทบสัมผัสเรา นะให้มันอยู่กับกายพอเห็นมันคิดปุ๊บกลับมาอยู่กับ ลมหายใจ เอ่อเอาลมหายใจในประธานที่ตั้ง อืม เราเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดจากความความรู้ความรู้สึกเรากับอารมณ์เรากับความคิดเรานะ ค่ะพอมีความคิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอารมณ์พร้อมขึ้นมาทันทีเลย อารมณ์นะ ไอตัวที่มันเป็นตัวตัดกระแสได้ก็คือตัวสติ ค่ะ ตัวสติพอเห็นความคิดผุดขึ้นมาปุ๊บให้รีบกลับมาอยู่กับลม ไม่ต้องเข้าไปคิดปรุงแต่งในความคิด บางอย่างไม่ได้ไม่จำเป็นต้องคิดนะ เหมือนกับที่เรามาถึงวัดแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคิดถึงใครนะใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าคิดถึงแล้วมันก็ไปหาไม่ได้นะมันก็ไม่เห็นไม่ไม่ไปหาไม่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันอยู่แล้วเนาะ เออเราไม่จำเป็นต้องไปคิดหาใคร พอเห็นความคิดเหล่านี้มันผุดขึ้นมาให้กลับมาอยู่กับลม อ่าพออยู่กับพอเรากลับมาอยู่กับลมปุ๊บเนี่ยมันจะตัดกระแสของการปรุงแต่ง เอ่อก็คือมันจะหยุดคิด หยุดโดยการกลับมาอยู่กับลมมันจะคิดต่อไม่ได้ในขณะที่เราอยู่กับลมหายใจ ในขณะที่เรามีสติอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันจะไม่มีความคิด แต่ถ้าเผลอออกจากลมหายใจปุ๊บมันมันจะออกไปคิด ถ้าเห็นความคิดเราก็กลับมาอยู่กับลมอีก เอ่อ ถ้าเห็นแล้วก็รู้ลมหายใจนะเห็นความคิดผุดขึ้นมาอีกแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจอีก เรามีแค่ทำหน้าที่แค่นี้ เอ่อว่าเห็นความคิด กลับมาอยู่กับลมหายใจความคิดนั้นก็จะดับ อืมต่อไปมันก็อยู่อยู่กับลมหายใจได้นานขึ้น ได้ระยะเวลาประคองสติเราอยู่กับลมหายใจได้มากขึ้น ค่ะอยู่กับลมหายใจ อืมเห็นความคิดผุดขึ้นมาเห็นความคิดผุดขึ้นมา มันก็จะเป็น มันก็จะแค่เห็นเฉยๆ ถ้าสติเรามีกำลังแล้วเนี่ยมันก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจ สติมันก็จะตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจมากขึ้น
นั่งเอาบัดทีนี้
ค่ะ เอ่อ
ตั้ง ตั้งใจเฮ็ดเอา ปฏิบัติเอา
ค่ะ
ได้ อั่น มื้ออื่นเดี๋ยวสิเอาเสื้อผ้ามาให้
อ่า
มานำตาปี
ค่ะ
แล้วตอนก็สิได้มานั่งเล่นนั่งอิหยังนำ
อืม
อืม
ตอนบ่ายบ่ายก็สิกลับ
เออ
อืม
จะได้ จะได้
อ๋อ
จะได้มีโอกาสมานั่งเนาะอืมมานั่งมาฝึก
เออจะมีโอกาสมานั่งมานั่ง
ค่ะเดี๋ยววันนี้ประมาณห้าโมงครึ่งก็พร้อมกันที่ศาลา ห้าโมงกว่าหน่อยๆพร้อมกันที่ศาลาจ้ะ
ศาลานี้เหรอ
ศาลาสวดมนต์ห้าโมงสี่สิบ ห้าโมงสี่สิบนะสวดห้าโมงแลงเนี่ยนะ
ถ้าถ้า ถ้าเราสวดมนต์บ่ได้เฮ็ดจั่งใดมานั่ง
อ่า ค่ะ
เอา
เราก็นั่ง
เพิ่นสิเพิ่นสิมีให้อ่านแม่นบ่จ้ะ
มีมีหนังสือสวดมนต์มี
หนังสือสวดมนต์ให้อ่าน
อืม
อ่าถ้าเราสวดตามไม่ได้เราก็นั่ง รู้ลมหายใจเราไปก็ได้พนมมือแล้วก็
อา
กำหนดรู้ลมหายใจตัวเองไป
อา
มีสติอยู่กับลมหายใจฟังเสียงสวดอันไหนสวดได้เราก็สวดตามอันไหนสวดไม่ได้เราก็อยู่กับลมหายใจเรา
อืม
เอ่ แล้วก็ช่วงสองทุ่มพระอาจารย์จะแสดงธรรม
อืม
ถึงประมาณสามทุ่ม
อ๋อ
แล้วก็สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งเนี่ยจะนั่งสมาธิต่อ โดยที่จะไม่มีเสียงแสดงธรรมของพระอาจารย์ให้นั่งสมาธิกันเฉยๆ
อืม นั่งอยู่บนศาลานี่เหรอ
ใช่ๆจากนั้นพระอาจารย์ท่านก็จะพาเราแผ่เมตตา
อืม อืม
ค่ะเสร็จก็ประมาณเกือบสี่ทุ่มค่ะ
อืม
ภารกิจทาง ศาลาเนี่ยจะเสร็จประมาณเกือบสี่ทุ่ม
ทุกทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวันค่ะ
อ๋อ
ทุกวันเป็นข้อวัดทุกวัน
แล้วตอนเช้า อืม
แล้วตอนเช้าก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละคน แล้วแต่สะดวกของแต่ละคน
อืม
ค่ะ ถ้าอยากมาช่วยงานครัวก็เข้ามาประมาณตีห้าตีห้ากว่าหกโมงก็ได้เข้ามา
อืม
ไม่งั้นก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าท่านกลับมาจากบิณฑบาต
อืม อืม
ท่านกลับมาจากบิณฑบาตแล้วก็มาช่วยแยกอาหารจัดอาหาร
อืม
ขึ้นศาลา ค่ะ จัดอาหารขึ้นศาลา
อืม
แปดโมงก็ถวายอาหาร
อืม
ประมาณแปดโมงถวายอาหารถวายอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ท่านก็จะแสดงธรรมอีกทีหนึ่ง
อืม
ค่ะฟังเทศน์ฟังธรรมเสร็จเรียบร้อยก็กลับมา
อืม
ลงมา
วันนี้ดีใจจังเลยที่มาเจอเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเพิ่นเหมือนกับรู้นะไปหาเห็ดที่ไหนมาค่ะอืม
พี่ฝ้ายคะ พี่ฝ้ายคะปิด
อะไรคะ
ปิดไลฟ์ได้ไหมคะ
ฮะ
ปิดไลฟ์สดได้ไหมคะ ปิดได้ไหมคะ ค่ะ
อ๋อเปิดอยู่ใช่ไหม
เราเนี่ยเราเราได้ออก YouTube นะเนี่ย
หนูก็เป็นนะนั่น
ฮะ
เราได้ออก
ไม่
ค่ะ
YouTube
น้อย
จ้ะ
หนูกับพ่อเป็นคือกัน
น้องแต้วอยู่ไหน
แต้วไปไหนไม่รู้ เดินไปนู่น
เราก็ไม่รู้
ค่ะ
เข้าไปกุฏิค่ะไปกุฏิหลวงพ่อ
ว่า เพื่อนทำมานี่เราก็พูดไป
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้เบนซ์มาปิดให้ ให้เบนซ์มาปิดให้
ไม่เป็นไรหนูว่าหนูหมุนอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
จบสนทนาธรรมแล้วใช่ไหมคะ
จบแล้วค่ะ เรียกเรียกเบนซ์นะให้เบนซ์มาปิดให้อะน้องเบนซ์
ใคร
เบนซ์เบนซ์
อืม
เบนซ์มานี่หน่อยลูก เบนซ์มานี่หน่อยลูก
ตามอันอันนี้เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นมาจากไหนคะเนี่ยที่เพิ่นได้ลงมาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเพิ่นมาดูตรงนี้หลวงพ่อน่ะ
หลวงหลวงพ่อ
อ๋อเพิ่นจะลงมาช่วงประมาณบ่ายสามโมงเนี่ยท่านจะลงมา
ไม่จะจะลงมานั่งสเตน อ๋อ
สนทนา